งวด 9,000 บาทก็ได้ขับ BMW แล้วนะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ล้างหัวฉีดท็อปบลูเรสรถคุณคันเร่งจะเบาและประหยัดน้ำมันขึ้นทันที รถสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ปี 2011 แท้ๆเลยนะครับ เป็นรถยอดนิยมมาคันไหนก็ไปไวตลอดเลยนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานนะฮะ เป็นเบาะสีส้มนะครับ แต่กับคอนโซลลายไม้ได้ลงตัวเลยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถสวยจัดเลยนะครับ ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเอง รีบจองให้ทันเลยนะครับ มีบริการไฟแนนซ์ทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ที่นี่เราจดทะเบียนเป็นโชว์รูมฝากขายรถบ้านนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามมาเลยนะครับ ท่านจะไม่ได้พลาดชมรถสวยๆเวลาที่ผมเอามาลงคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ วันนี้ผมอยู่กับ BMW X1 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2011 นะฮะ เป็น X1 S-Drive 1.8i นะครับ เครื่องยนต์ 2,004 สูบนะครับ รถบล็อกเล็กนะครับ ไม่ได้กินน้ำมันนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่มาคันไหนแล้วก็ไปไวตลอดเลยนะครับ ระหว่างที่อยู่กับผมนะครับ รถคันนี้ถ้าผมเจอผมจะเก็บงานให้หมดเลยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนนะครับ ครบหมดเลยนะครับ ภายในฝั่งคนขับก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดิมจากโรงงานนะฮะ ไม่ได้ปรับแต่งแต่อย่างใด ชิ้นส่วนจากโรงงานทุกอย่างนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ 170,000 กว่ากิโลนะครับ เลขไมล์ขนาดนี้ไม่ได้ใช้งานเยอะเลยนะครับสำหรับรถยุโรปนะครับ และที่สำคัญที่นี่เลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ เรารายงานตรงทุกอย่างนะครับ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ แผงประตูสะอาดนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับประตูฝั่งนี้นะครับ เรียบเนียนมากๆเลยนะครับ มาชมประตูฝั่งด้านหลังนะฮะ เรียบเนียนมากนะครับ ไม่มีชำรุดเลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ประตูไม่เคยแกะไปทำสีเลยนะครับ เบาะด้านหน้าเบาะด้านหลังนะครับ สะอาดมากนะครับ เพดานนะครับ ไม่มีหย่อนนะครับ รุ่นนี้เพดานจะชอบหย่อนเป็นท้องช้างนะครับ
Que se mete por tu pena, lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro.
มาชมห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ นี่ก็เดิมๆเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับ อันนี้รอยตะเข็บเดิมนะครับ กาวเดิมหมดนะฮะ ซอกเดิมนะครับ โช้คเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไม่เคยแกะไปทำสีเลย ซอกเดิมหมดนะครับ นะฮะดูตะเข็บไร้ข้างนะฮะ เดิมทุกจุดเลยนะครับ ถ้ารถรุ่นใหม่ๆจะเป็นยางรันแฟกแล้วนะครับ จะไม่มียางอะไหล่นะครับ
Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi.
มาชมประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันนะครับ ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ กันเลยประตูยังอยู่แน่นๆอยู่นะครับ เบาะสีส้มเนี่ยมันตัดกับตัวสีดำได้ลงตัวเลยนะครับ ดูลุคสปอร์ตดีนะครับ เม็ดอาร์คตามขอบประตูทั้ง4ด้านเนี่ยเดิมหมดนะครับคันนี้สีเดิมจากโรงงานนะครับ รถไม่เคยเคลียร์สีมาเลยนะครับ ประตูฝั่งนี้นะฮะด้านหน้าฝั่งซ้าย ไร้รอยชำรุดเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ สติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์ยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับน็อตประตูทั้ง4ด้านไม่เคยแกะนะฮะน็อตไม่ขยับนะครับที่นี่โครงสร้างรถต้องเดิมนะครับ ยางทั้ง4ด้านนะฮะดอกเต็มๆเลยนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับถ้าจบราคานี้ได้ผมก็จะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4วงนะครับ มาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่อง4สูบนะฮะบล็อกเล็กๆนะครับโครงสร้างด้านหน้านะฮะแก้มฝั่งขวานะครับ เดิมมากนะครับตะเข็บนะฮะเดิมหมดเลยนะครับ น็อตไม่ขยับสักตัวนะครับถ้ารถอุบัติเหตุมานะครับจะดูง่ายมากนะครับดูง่ายกว่ารถเดิมด้วยซ้ำไปนะครับพวกตะเข็บกาวนะครับจากโรงงานเนี่ยพวกนี้มันจะหายไปหมดนะครับแล้วก็จะแข็งๆนะครับส่วนเม็ดอาร์คจากโรงงานที่เป็นชิ้นส่วนจากโรงงานที่ประกบกันนะฮะที่เป็นจุดๆนะฮะพวกนี้มันก็จะเรียบเนียนไปหมดเลยนะครับรถชนมารถเบียดมาเราก็จะบอกตรงๆนะครับไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับห้องเครื่องเดิมๆยังไม่ได้สปาแต่อย่างใดนะครับให้เห็นความสดของรถแรกเข้าเลยนะครับนี่นะครับหยิกดูกาวนะฮะถ้ามันนิ่มๆเนี่ยคือฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหยิกดูแล้วแข็งๆนะฮะนั่นคือการทำสีมานะครับ ดูง่ายมากเลยนะครับ เพจทุกอย่างนะฮะจากโรงงานครบหมดเลยนะครับคันนี้ถ้าท่านชอบดูรีวิวรถบ้านนะครับให้กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดชมรถสวยๆเวลาที่ผมเอามาลงคลิปใหม่นะครับแล้วกลับมาเจอกับผมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ